หัวนาแม่พี่น้อง พาลูกน้องย่างเบิ่งหัวนากับทิดอุ มาสิทิดอุเจออะไร มารู้นะยังไปรปภยัง ไปยังฝุ่นสีหมอกรปภสีหมอก พอรู้นะ พยาบาลประกาศอีหยังน้อ
บุญออกมา
บ่มีเงินออกบุญดอกเนาะ
นี่
ใส่ใส่
นี่
อะไร
กำลังนี่
เอาติ บ่
ปวกพ่อในใหญ่
เฮ็ดปวกพี่น้อง ตะวันใหญ่
แต่ก่อนขึ้นเต็มได้แถวนี่
บ่
ย้ายไปผุดได้
เห็นบ่
นั่นก็พ่อนหมองกล้วยบางหันเฮ็ดปวก
เฮ็ด ปวกเฮ็ดปวก ตาบ้านบ้านเก็บเนาะ
พ่อในใหญ่ อืม
ให้มันใหญ่สักกัน
ไม่พ่อแกงดอกซ้ำนะ
อืมตามดอก ตามดอกสีดอกแม่นหยังอันเห็ดเฟี้ยงบ่
มันเป็น เห็ดเฟี้ยง
เห็ดเฟี้ยงก็เกิด
เห็ดตุปุติปิ
เห็ดเฟี้ยงเกิดธรรมชาติ
อืม
ต่อเฟี้ยง
อืมก็พ่นนี่สิมีเห็ดปวกอืม
บ่
มีพ่นปวก
เป็ดพี่น้องพามาย่างหลังบ้าน
คุณกกซักโกคุณอีพุก
เป็ดสองตัว ลอยแล้วก็คิดว่าแถวนี้มันสิมีเห็ดปวกนะมันเกิด ยังทันได้เกิด ตัวนี้พุก กำลัง
ที่แรกตายไปแล้วเด่นถือเครื่องตัดหญ้าตัดเบิดแล้วเด้
อ่ะ
เห็นไหมนี่
ต้นสักติ
วิทย์ตายแล้ว
เออ
วิทย์ตายบนต้นหนึ่งอยู่ข้างใน ต้นหนึ่งอยู่ข้างในข้างในหลายต้นเนาะปลูก
เอา สุ
ปลูกอยู่ต้น
เป็นหยังสุระวังตกน้ำเด้อตกไปหันทุกขึ้นได้บ่
มันง่ายบ่ให้เสียเดินไม่เป็น
อืม
พ่อบ่แพ้แม่เอ้ย
คันคนบ่ย่างก็บ่ย่างพวกนี้ลูกซี่
เดี๋ยวยอดพ่อเกษตรเก็บไปกินกับไปยังไง
เก็บไว้กินกับตำบักหุ่ง
จำ
เก็บไว้ตำบักหุ่งเที่ยงเฮา
สุดยอด
บ่ได้กินโดนหรอก อืมพารปภย่างเล่นหัวนา ห้าสิบบาทป่ะ อย่างงี้
ยี่สิบห้าสิบตัวนั้น
อืมซ้ำนี่ล่ะ
กินข้าวกัน อืม
หนีดอกหนีดอกหนีที่มันยังอยู่นี่ หมอกหมอกเห็นเฮาอวยมันอวยแล้วเนี่ย <laughs> เอ้าเอ้า ไปยัง เดิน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 
อีพื้นนี่ก็สิมีสายเกี่ยว มาเป็นสุดรถรถงาม
หักโยนลงให้ปลา
ต้นขางกกอันเฮียนหนาเฮียนกันนะไปเอาตัดลง แต่มันแตกออกหมากมัน
ต้นมะเขือกำลังซื่นฝนตกห่ำ อ่ะ
เบียร์กระเจี๊ยบ
บักเขือบักพริกกำลังซื่น
เบียร์กระเจี๊ยบ
อืม กระเจี๊ยบหมากแล้วนะ
อืม
กระเจี๊ยบหมากอืม
หาปุ๋ยลงมาใส่
ต้นบักพริกกระซื่นอยู่โอ้ยยำไปเบิดนะบัก
อืมว่าใหม่ ว่าใหม่ขึ้นล่ำบ่ล่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปตัดมาเฮ็ดมาสม
อ่ะ
กินบ่ไหวละ
วันที่สิบสอง สิได้ลกกาพี่น้อง อืม ใกล้สิได้ดำนาแล้ว เอ้าพ่อพ่อแพ่แว่อะไรเงี้ย
ต้องบอก
<laughs>
เขาบอกแพ้เลยห้ามเหยียบบักพริกเด้อ
อืมส้มสวนส้มสวนส้มมะละกอ
ดูต้นพริกด้วยไอ้ห่า
ส้มพริก
แผลไปบักพริก
ส้มพริก ปลูกพริกพี่น้อง
โอ้ขึ้นสองดอกละ
พริกชม มะละกอมะเขือ ก็แม่จะปิดคลิปเพียงเท่านี้